สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องจักรรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปี 2026 กับ ProGrade Machinery Hub Bulldozer รุ่นนี้ถือเป็นบูลโดเซอร์ที่ถูกพัฒนาเพื่อยกระดับการทำงานก่อสร้างและงานภาคสนามให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าเดิม ทั้งในด้านความทนทานเทคโนโลยีและการตอบสนองต่อสภาพพื้นต่างๆ วันนี้ผมมาจะรีวิวเต็มๆตั้งแต่ภายนอกภายในสมรรถนะและช่วงราคาที่คาดการไว้ เริ่มจากภายนอกของ ProGrade Machinery Hub รุ่นปี 2026 ตัวเครื่องโดดเด่นด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงมากขึ้น ใช้เหล็กกล้าอัลลอยแบบพิเศษที่รองรับแรงกดและแรงเสียดทานต่อเนื่องได้ยาวนาน ใบดันด้านหน้ารุ่น ProBlade X Series ขยายพื้นที่ดันให้กว้างขึ้นพร้อมระบบปรับมุมอัตโนมัติตามสภาพพื้นผิว เพื่อให้การทำงานลื่นไหลและแม่นยำกว่าเดิม ระบบตีนตะขาบแบบ Grip Master Terrain Pro รุ่นใหม่ให้การยึดเกาะที่แน่นในพื้นที่ลื่น พื้นโคลนหรือพื้นที่ทอรายละเอียดไฟส่องสว่างเลดรอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาทำงานกลางคืน หรือในพื้นที่มีฝุ่นหนา และโครงหลังของเครื่องได้รับการเสริมกันกระแทกเพื่อยืดอายุการใช้งาน เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารบอกเลยว่ารุ่นนี้ยกระดับความสบายไปอีกขั้น เบาะนั่งรองรับสรีระทำจากวัสดุคุณภาพสูง ปรับไฟฟ้าได้หลายระดับพร้อมระบบกันสะเทือนอัตโนมัติทำให้ผู้ควบคุมสามารถทำงานยาวๆได้โดยไม่เมื่อยล้าหน้าจอควบคุมเป็นระบบดิจิทัล Pro Control 12 นิ้วแสดงข้อมูลแรงดันไฮดรอลิกการทำงานของเครื่องยนต์มุมของใบดันและตำแหน่งของตัวเครื่องแบบเรียลไทม์ระบบควบคุมแบบจอยสติ๊กตอบสนองไวใช้งานง่ายแม้ในงานที่ต้องการความละเอียดสูง ห้องโดยสารยังมีระบบปรับอากาศและฟิลเตอร์กันฝุ่นละเอียดทำให้ภายในเย็นสะอาดและเงียบแม้เครื่องจักรทำงานหนัก ในส่วนของสมรรถนะ ProGrade Machinery Hub 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแรงบิดสูงที่ออกแบบเพื่อรองรับงานหนักตลอดวัน เครื่องรุ่นนี้ใช้ระบบไฮดรอลิกแบบ Hyperflow Precision ที่ช่วยให้การปรับใบดันและการเคลื่อนที่ของตีนตะขาบทำได้ละเอียดและมีความแม่นยำสูง AI ช่วยวิเคราะห์พื้นผิวและปรับแรงขับอัตโนมัติทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นและลดความสึกหรอของชิ้นส่วน เครื่องสามารถทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่ลดประสิทธิภาพทำให้เหมาะกับงานก่อสร้างโครงการใหญ่ งานถมดินและงานเหมืองที่ต้องใช้พลังสูงและความเสถียรอย่างสม่ำเสมอ สำหรับราคาของรุ่นนี้ ProGrade Machinery Hub 2026 จะมีช่วงราคาที่แตกต่างกันตามอุปกรณ์เสริมที่เลือก หากลูกค้าต้องการระบบ AI เต็มรูปแบบใบดันรุ่นพิเศษ หรือระบบกล้องรอบคัน 360 องศาราคาก็จะเพิ่มขึ้นแต่ถึงแม้ราคาจะอยู่ในระดับพรีเมียม แต่ด้วยความทนทานอายุการใช้งานและเทคโนโลยีที่ให้มาถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับบริษัทก่อสร้างและเหมืองที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพงาน และนี่ก็เป็นรีวิวแบบเต็มของ 2026 ProGrade Machinery Hub Bulldozer Machine หากคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง s a f e l e n USA เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องจักรรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปี 2026 กับ ProGrade Machinery Hub Bulldozer รุ่นนี้ถือเป็นบูลโดเซอร์ที่ถูกพัฒนาเพื่อยกระดับการทำงานก่อสร้างและงานภาคสนามให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าเดิม ทั้งในด้านความทนทานเทคโนโลยีและการตอบสนองต่อสภาพพื้นต่างๆ วันนี้ผมมาจะรีวิวเต็มๆตั้งแต่ภายนอกภายในสมรรถนะและช่วงราคาที่คาดการไว้ เริ่มจากภายนอกของ ProGrade Machinery Hub รุ่นปี 2026 ตัวเครื่องโดดเด่นด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงมากขึ้น ใช้เหล็กกล้าอลลอยแบบพิเศษที่รองรับแรงกดและแรงเสียดทานต่อเนื่องได้ยาวนาน ใบดันด้านหน้ารุ่น ProBlade X Series ขยายพื้นที่ดันให้กว้างขึ้นพร้อมระบบปรับมุมอัตโนมัติตามสภาพพื้นผิว เพื่อให้การทำงานลื่นไหลและแม่นยำกว่าเดิม ระบบตีนตะขาบแบบ Grip Master Terrain Pro รุ่นใหม่ให้การยึดเกาะที่แน่นในพื้นที่ลื่น พื้นโคลนหรือพื้นที่ทอรายละเอียดไฟส่องสว่างเลดรอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาทำงานกลางคืน หรือในพื้นที่มีฝุ่นหนา และโครงหลังของเครื่องได้รับการเสริมกันกระแทกเพื่อยืดอายุการใช้งาน เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารบอกเลยว่ารุ่นนี้ยกระดับความสบายไปอีกขั้น เบาะนั่งรองรับสรีระทำจากวัสดุคุณภาพสูง ปรับไฟฟ้าได้หลายระดับพร้อมระบบกันสะเทือนอัตโนมัติทำให้ผู้ควบคุมสามารถทำงานยาวๆได้ โดยไม่เมื่อยล้าหน้าจอควบคุมเป็นระบบดิจิทัล Pro Control 12 นิ้วแสดงข้อมูลแรงดันไฮดรอลิกการทำงานของเครื่องยนต์มุมของใบดันและตำแหน่งของตัวเครื่องแบบเรียลไทม์ระบบควบคุมแบบจอยสติ๊กตอบสนองไว ใช้งานง่ายแม้ในงานที่ต้องการความละเอียดสูง ห้องโดยสารยังมีระบบปรับอากาศและฟิลเตอร์กันฝุ่นละเอียดทำให้ภายในเย็นสะอาดและเงียบแม้เครื่องจักรทำงานหนัก ในส่วนของสมรรถนะ ProGrade Machinery Hub 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแรงบิดสูงที่ออกแบบเพื่อรองรับงานหนักตลอดวัน เครื่องรุ่นนี้ใช้ระบบไฮดรอลิกแบบ Hyperflow Precision ที่ช่วยให้การปรับใบดันและการเคลื่อนที่ของตีนตะขาบทำได้ละเอียดและมีความแม่นยำสูง AI ช่วยวิเคราะห์พื้นผิวและปรับแรงขับอัตโนมัติทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นและลดความสึกหรอของชิ้นส่วน เครื่องสามารถทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่ลดประสิทธิภาพทำให้เหมาะกับงานก่อสร้างโครงการใหญ่ งานถมดินและงานเหมืองที่ต้องใช้พลังสูงและความเสถียรอย่างสม่ำเสมอ สำหรับราคาของรุ่นนี้ ProGrade Machinery Hub 2026 จะมีช่วงราคาที่แตกต่างกันตามอุปกรณ์เสริมที่เลือก หากลูกค้าต้องการระบบ AI เต็มรูปแบบ